If you want some lovin', just let me know.
เหม็นมากอ่ะ
มันเหมือนขี้อะ
ไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่ว่าขนมอร่อย
ฮสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดคลิปกันก็คือวันนี้เนี่ยเราจะมาลองกินขนมจีนใช่ไหมหลากหลายก็คือไปซื้อมาจากตลาด แล้วก็จะมากินให้ดูแล้วก็แบบให้ทุกคนบรรยาย แล้วก็บอกความรู้สึกว่ารสชาติแต่ละคนมันเป็นยังไงเพราะว่าถ้าพิมกินคนเดียวอ่ะมันก็จะได้แต่ความคิดเห็นฝ่ายเดียวเนาะแล้วก็เลยพาเพื่อนๆมานะคะ คนนี้ก็คือนัดเอง พี่ชิง แล้วก็อันนี้ไฮเจนนะคะ
อันนี้
เพื่อนเกาหลีนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มวันนี้คือเราซื้อมาค่อนข้างเยอะมากมีทั้งแบบ เล
ตักซอฟ
แปลกๆ คือตีนไก่เล็บไก่เล็บหมูเล็บหมาอะไรมาหมดเลย
นี้น่ากลัวมากแล้วก็อันนี้แพ็กเกจ
ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้เป็นแบบมันต้องซื้อเยอะๆ แล้วก็มากิน เราก็เลยต้องซื้อมา เยอะหน่อยเนอะเพราะอันเดียวเขาไม่ขาย อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดอันแรก
ได้จากซอฟๆก่อน
โอเค อย่างแรกเลยที่เราจะกินก็คือนี่เลยจ้ะ มาเป็นนิ้วเลยเห็นปะ <laughs> สามนิ้วมาเป็นสามนิ้ว
อันนี้มันเป็นรสส้มนะคะ
เออ อันนี้เป็นรสส้ม พร้อม แกะเลย
เอาไว้จี
ใคร
วันนี้เลือก
นะคะ เป็นส้ม อุ้ยกินได้เลยไหมอ่ะ
โอเคมา
อืม อืม
怎么样？
可以的 โอเคนะคะ ไม่แย่มันแบบกรึบกรึบอะมันเหมือนแบบกินแบบ
เยลลี่อ่ะ
ตีนไก่จริงๆ แล้วก็เป็นเยลลี่ แล้วก็เหมือนแบบ มันเป็นรสส้มอะ
เอ๊ะทำไมมันเผ็ดๆอ่ะ รสส้มแบบเผ็ดๆอ่ะ
อืม ได้เหรอ
ได้อยู่เหรอ นัดบอกได้
ได้
เอ้ยอันนี้อร่อย
อืม
เอ้า ของพี่พิมเป็นอันนี้เหรอ
มันใหญ่อ่ะ
เหมือน feel เรากินแบบ
ทำไมอ่ะ
ขาไก่จริง
我觉得还行吧。
ๆ อืม
ไฮชิงเหรอ
嗯，但是味道不一样，这个更好吃，我觉得。
嗯，
อืม
我因为我不喜欢
นี่มันมาเป็นเล็บเลยอ่ะ
เอออันเดียวกัน
都一样的。
对呀
อันนี้รสชาติโอเคกว่า 我觉得因为我不喜欢橘子。
แต่ว่ามันมีความแบบเผ็ดๆอ่ะ
อืมอันนั้น那个有点辣对吧
但是
对，有点辣。
这里有那个水果
哦，橘子，
怎么样จริง吗
我觉得还行，还有味道有点辣。
可以可以吃
味道有点辣。
อ๋อ 有点辣อืม
มันมันกินเล็บมันมีเล็บเลยอ่ะมัน
เออมันมา
ใช
แบบ
เป็นเล็บ่เลยเธอ
อันนี้เหมือน feel พะโล้นิดนึงอ่ะ
เออมันก็เลยรู้สึกว่ากินได้
อืม อันนี้เหมือน feel พะโล้เลย
哦，但是我觉得这个
เออ 好
这个更好吃。嗯，对，
อ๋อ
อืม
这个味道有点辣，所以我觉得这个更好吃。
นี่บอกว่าชอบเพราะว่าแบบเผ็ด
โอเค
มีความเผ็ดนิดนึงนะคะ 下一个
เออใช่ ต่อไป <laughs> กะอิ่มแล้ว โอเคอันนี้
เบาๆหน่อย
โอเคเช่ก็คืออันนี้จ้ะมาลอง
辣条
อ๋อ好像是辣条มันคล้ายๆล่าเถียว
คนไทยน่าจะรู้จัก
อืมอืมอืมที่คนไทยที่มันเป็นเต้าหู้แบบ เต้าหู้อืม
很重。
香很重。
อืมอร่อยอืมอันนี้อร่อย อันนี้เลิศอ่ะ อันนี้อร่อยเอออันนี้ได้ใช่
อันนี้ได้อยู่อืมอันนี้แบบกินเล่นๆได้เรื่อยๆเลย
ใช่
มันมีเป็นแบบซองใหญ่ด้วยนะแต่เราแบบเอาซองเล็กพอ
เออเราลองมาเอออันนี้อร่อยเลย
อืมอืมฉันเคยกินอ่ะ feel เหมือนมันเป็นถุงใหญ่แต่รู้สึกว่ามันแบบอันนี้อร่อยกว่า
อืม
好吃吗
好吃，
เออ对吧这个我也觉得好吃อันนี้บอกอร่อยเลย
这个好吃。
texture มันเหนียวหนึบ
ใช่
อืมเคี้ยวแบบเล่นได้เรื่อยๆ
มันก็เออใช่
เหนียว
เลย
ใช่
เหนียว
ผ่านอันนี้คือดีดีแบบดีเลย
ห่าวห่าว
ข้างนี้เชีย
ต่อไปคืออันนี้ อันนี้คือนิ้ว เอ้ย
เนื้อเนื้อ <laughs> ได้กินนิ้ว
นิ้วผาย 牛排的
นิ้ววัวเนื้อ เนื้อวัว โอเค ว่าจริงๆต้องต้ม
ไม่ใช่ต้องจ้องเหรอ
เขาบอกว่าต้องแบบต้มแต่ว่าต้มเพื่อร้อนไหมแต่เราก็แบบไม่ต้องร้อนก็ได้
可以吃了。
好吃吗？
我觉得要要热吧。
哦，
那应该我跟你试试吃，跟你尝一下。
但也不错。
但是嗯，对对，
嗯，
还行，因为是 vegetarian
อ๋อ vegetarian
beef steak，
มันไม่ใช่เนื้อจริงๆอ่ะ
อืมอืม
不是真正的牛，不是真正的牛排，
ได้นะ
好像牛，但是味，
อืม อืม
อืม
เหมือนเรากินอาหารเจแบบเป็นเต้าหู้อะไรอย่างนั้น
嗯
ใช่ใช่
嗯，对对，这个ผ่านผ่าน
อืม ดู这个
ให้เพื่อนที่เป็น
也好
vegetarian
โอเค下一个下一个好像是辣条มันเหมือน辣条เหมือนกันเลยแต่ว่าแบบคนละสีอ่ะ
有绿色、红色，
นี่ เออ金色
对，
什么的เผ็ดอยู่เด้อ
เหมือนมีแต่ของเผ็ดๆเหมือนที่นี่เขาเหมือนเน้นแบบเผ็ดๆอ่ะ
อืม
怎么样？
อืม
好像辣条，
香辣条
啊，
但是 texture หนัก
เหมือนคนละรูปทรงเฉยๆ
อืมแล้วก็มันกว่า挺好的
อืม
这有点咸，
ฮะ
อืมอ๋อเสียนอืม
嗯，咸。
อันนี้บอกว่าเค็มเออ
อันนี้จะเค็มเพราะว่ามันข้างหน้ามันคนละรสชาติกัน
อืมใช่
หมดอายุนานมาก
เดี๋ยวจะละ
一百八十天
对好了
ลองกิน
อืมสีทองอ่ะเค็ม
ไม่เผ็ดเลยเนาะ
ไม่เผ็ดสีแดงอร่อยเผ็ด แต่ว่าผ่าน ฉันว่าได้
Next
อันนี้อันนี้ไม่ไม่อยากลองเลยอ่ะ
อันเนี้ย
น่ากลัวสุดแล้วอะ
ตอนเลือกแม่งเป็นอันที่แบบทุเรศ
แต่ว่าต้องเอามาเพราะว่าไม่งั้นน้ำหนัก
<laughs> เหมือน เหมือนก้อนขี้
แต่ว่าเหมือนต้องเอามาเพราะว่าน้ำหนักมันไม่ได้อะแบบ
เออใช่เหมือนต้องบังเขาบังคับแบบเอามาเออต้องซื้อสามอันตอนแรกจะเอาอันเดียวอะอุ้ยดำมากอันนี้
ต้องซื้อสามอันขึ้น
น่ากลัว
ดำมาก
ว่าเสียงชื่อจะมาบ้าน
加油牛
เหมือนเนื้อทอดตากแห้ง
嗯，对吧？
เป็นไง เป็นไง ตัวย่าง
还可以。
แต่คือมันเหมือนคือเนื้อแห้งอ่ะแบบเหมือนเอาไปอบแห้งตากแห้ง
อืม
เออตกแห้ง
แห้งๆมันนี่ก็บอกว่าหายเคยแบบ
对，
那我喜
ได้อยู่
你喜欢吗？
欢。
ต่อไปเชียอีกอะไรวะเนี่ยแต่ละอย่างคืนนี้เปลี่ยนห้องนอนเป็นห้องน้ำ
เออ
ใช่
อ๋อ
我觉得好吃。
真的吗？不要希望。เป็นไงหน้าพิมพ์หน้าพิมพ์
เหมือนเจลลี่คุมครอบอะ
เออเออใช่
อีปันปัน
一般一般般。
เออเออ
ปันปัน
อีปานปาน
อีปันปันไม่ได้ว้าวแต่แบบรู้สึกว่าพวกไอแบบหม่าล่าหรือว่าอะไรแบบเนี้ย
เออใช่เออเนี่ยอยาก
กินเล่นแบบแบบเนี้ยคือแบบ
คือแบบกินได้เลยอะ
กินเล่นแบบเรื่อยๆได้เลยแบบว่าเลิศได้
กินหมดเลย
ต่อไปมี
เย้เย้เลรส
เล
ทาโกยากิ
ที่นี่มีเลยหลายรสมาก
ใช่ชอบรสแตงกวามากคน
โอ้
ใครมาจีน
很香。
เลรสแตงกวา
มีอีกรสหนึ่งที่สีชมพูอ่ะไม่แน่ใจว่ารสอะไรอ่ะอันนั้นก็อร่อยเหมือนกัน
อืมอืม
เ
ก็คือปกติเลย
เคี้ยวมันดูหนังแบบ
อืม
เฉย
อืมแต่รู้สึกว่าถ้าแตงกวากินแล้วมันจะแบบเหมือนกินแล้วสดชื่นอ่ะมันมีความเย็นๆอ่ะ
ๆต่อไป
เป็นทุเรียนข้างใน
เหลียวเหลียง
รสทุเรียนมาลองกันเหม็นมากอ่ะ
คนไม่ชอบทุเรียนน่าจะ
คือแบบปกติก็กินทุเรียนเป็นลูกนะแต่นี้เนี่ยแรงมาก
กินแบบ
คนละครึ่งไหมแบ่งกันคนละครึ่งเดี๋ยวเผื่อมันไม่แซ่บ
ปานปานแรงอยู่
อืมรสชาติทุเรียนจัดมาก
อืมอืม feel เหมือนคนใครเคยกินไอติมทุเรียนที่แบบเขาขายแล้วเข็นอันนั้นอะ feel เหมือนแบบอย่างนั้นเลยแบบมาเลยอะ
แต่ขนมมันอร่อยกรอบ
อืมแต่ว่าขนมอร่อย
平时喜欢吃ทุเรียนดู
ที่ทุเรียนนะ不喜欢
榴莲是吗那
但是我觉得这个还可以。
อ๋อใช่ไหมอันนี้บอกว่าอันเนี้ยแบบได้อยู่แต่ปกติอะไม่กินทุเรียน
เหมือนแบบทุเรียน lover พิซซ่าทุเรียนก็กินแล้ว
เออเออ เออนัดอะแบบกินมาแล้วทุกอย่างต่อไปอันเนี้ยคือแบบดูน่ากินดูน่านำเหนอมากเป็นแบบหลานเหม่ไหนกันใช่ปะนี่เป็นแบบ
นมนม
feel แบบโยเกิร์ตเออใช่
เหมือนเป็นโยเกิร์ตป้าแต่ว่าทำเป็นแท่ง
อุ้ยกลิ่นหอมมาก
ๆอีกเด้อ
หอมปะร้านไหนอืม
อืม
อืม
软软的
เหนียวเหนียว
feel เหมือนเราเคี้ยวซูกัสปะ
อืมอืม
觉得小孩子喜欢
อืม
อืม
คิดว่าเด็กน่าจะชอบเนาะแต่เราก็ยังชอบเลย
อืมอืมอร่อย
feel เหมือนเคี้ยวซูกัสอะ
ใช่อืมอืม
เหมือนกันเลย ใช่ปะแต่เป็นส่วนไหนที่ดีต่อสุขภาพ
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่ใช่
<laughs> มันน่ารัก หลากหลายเลยซื้อมานะจ๊ะโอเค
อันนี้เหมือน เป็นไง
啊，
ทำไมอ่ะ
คนหนึ่งก็ลูกแกะชิวมากออกเนี่ย แหละแหละขาดอยู่นิดนึงเป็นร่องๆอยู่
อ่ะเอาของเราก่อนไหมอ่ะหรือว่าไง
รสพีชสีชมพู อุ้ย
三只可爱，是吗？
怎么样
好像布丁了。
อืมอืม
พุดดิ้งปะ
พุดดิ้งพุดดิ้ง แต่ว่าจริงๆไม่ชอบกินพีช
嗯，我喜欢，我觉得好吃。嗯
这个什么味道？这是什么味道？
คือพุดดิ้งเลย
嗯，
อืมพุดดิ้ง
แต่แค่แบบเปลี่ยนเพราะว่าแค่รสชาติแค่นั้นเลย
เป็นรส เออ
อันนี้รสชาติอะไร 什么味道
อืมอืม
我觉得好吃。
อ๋อ
อืมอันนี้นม
อันนี้ชีสอันนี้ชีสอะพิมพ์อันนี้ชีส
嗯，
จริงเหรอแป๊บนึงนะ
我喜欢这个，
อันนี้ อันนี้ชีส
อืมอืมอืม
我是ชีส รสชาติจะเป็นยังไง
ไม่รู้สึกเลยอะ
เหมือนไข่น้อย
อันนี้คือรสนมธรรมดาเลยปะ
อืม
嗯，原味。我觉得你应该要吃这个，怎样？
แบบว่าข้างในมันก็มีแบบ
เจลลี่อ่ะ
ขนม
อืม
อืม
ได้ไหม
好吃。
แต่เหมือนว่าถ้ารู้สึกว่าถ้าเข้าในตู้เย็นรู้สึกว่ามันจะได้แบบไอ้นั่นกว่าเนาะ
อืมอืม รสชาติที่แบบเออใช่
ใช่ปะ เพราะว่าอันนี้เราไม่ได้เข้าตู้เย็นใช่ไหม
เอาปัง
เราเหมือนซื้อยังไงเรามาอย่างนั้นเลยนะ
ใช่เออใช่
สีฟ้าอร่อยสุดเพราะมันเหมือนแบบมีความนมนมอันนี้เราจะมาลองแกะกัน คือเขาเป็นยี่ห้อเดียวกันหมดเลย
ใช่
怎么办？怎么办？好吃吗？
อร่อยไหมคะ
พุดดิ้ง吗？
พุดดิ้ง
还是布丁？
什么味道啊？
不知道啊，
เออ
น่าจะแบบ original เลยปะแบบไหมอะ
ไม่รู้รสอะ
没有味道，但是觉得有，但是
รสชาติอะไร
เออใช่ชีสทั้งสองอันไม่มีรสชาติอะต่อไปคืออันนี้จ้ะ อันสุดท้ายแล้วเหรอ
Final,
สุดท้ายแล้วจ้า
yeah.
วายอันสุดท้ายได้แก่นี้อุ้ย来一个
ท้ายที่
哇，这个我
一个就像我
好像我吃过了。
呃，但是颜色不一样。哦，四个刚好有四个。
不刚好要分，
feel เหมือนขนม
ค่ะ
一二三，嗯，
อืม
อร่อยอร่อย
อร่อยอ่ะ
แต่ข้างใน
里面是什么？
我也不知道。
里面还好呃像模样啊。
<laughs> 还行。
อร่อยนะ
还行。
想吃外
比那个好吃吗？
嗯，对，别的。
嗯
ฉันรู้สึกว่ามันจะมีความแบบมีความหวานหวานหน่อยไหมมันแบบเหมือนความไส้หวานอะ
อืม ใช่
อืมแต่ว่าเนื้อแน่นมากแบบข้างในแน่นจริงๆไม่กลวงค่ะ
อืม ไม่กลวง
เหมาะกับการแบบกินเล่น
บอกให้ว่ากินอิ่มเลยนะ
ไม่เล่นไง
เฮ้ยสาหร่ายอ่ะ
กินแต่สาหร่าย
โอเคเราจะมารีวิวว่าแต่ละคนเนี่ยชอบอันไหนมากที่สุดให้ทุกคนหยิบมาหนึ่งอันนะจ๊ะ เริ่ม
ของข้าคือ
พี่ชิงเลย
พุดดิ้ง
พุดดิ้งสีฟ้าสีฟ้านี้พี่ชิงบอกอร่อยมากโอเค
ของฉันชอบ
อานัท
ส่วนไหนค่ะ
เอ อโอเค
รู้สึกว่าดีต่อสุขภาพ
เกลียดนะ
รู้สึก หลอกหลอกหลอกตัวเอง
เอออันนี้
อันนี้ชื่อลาดเขียว
我最爱的香就是辣条。
ลาดเขียว
อ๋ออันนี้ชอบลาดเขียว
ลาดเขียวจุย
อันนี้ ลาดเขียวอันนี้ ในส่วนของฉันฉันชอบอันนี้
อ๋อลาดเขียวแบบ
เออลาดเขียวแบบแน่นๆนะรู้สึกว่ามันแบบได้สีแดงก็คืออร่อยอ่ะ อืมนั่นแหละ
จริงๆรู้สึกว่าของที่มันแบบรูปร่างหน้าตาแปลกๆอะแต่แบบรสชาติไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะในความรู้สึกที่
อืมอืม
แบบตอนแรกกลัวมากไอ้แบบสีดำๆเนื้ออันเนี้ยคือกลัวสุดๆเลยอะแบบแต่ว่าจริง
อืม
ๆแล้วคือแบบโอเคแบบ
ไม่แย่
มันเหมือนขี้
ไม่ได้แย่ขนาดนั้น <laughs> รู้สึกว่าไม่ได้แย่ขนาดนั้นเลยใช่ใช่แบบ
อืม ทั้งหมดเนี้ยประมาณที่เราซื้อมานะคะก็จะประมาณร้อยหยวนกว่าๆเนอะแต่ว่าได้เยอะมากคือเราซื้อมาเยอะมากๆจริงๆห้าร้อยอืมห้าร้อยกว่าบาท
ตีเป็นเงินไทยห้าร้อย ห้าร้อยกว่าบาท
โอเครีวิวก็ประมาณนี้นะคะอยากให้เราทำคลิปอะไรกันอีกคอมเมนต์บอกมาได้รีวิวด้านการเรียนการสอบความรู้ก็ได้สาระก็ได้แต่ความรู้อาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ <laughs> เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย